สวัสดีพบกับ เอ แคร์ กันอีกเช่นเคยจ้า วันนี้ก็อยู่กับเว็บ AMB4U สายปั่นก็ไม่พลาดมาจัดกับสล็อตเหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเค รอบนี้ขอเป็นเกมแนวสุ่มเล่นบ้างแล้วกันเนาะ เออ เอาเป็นค่ายใหม่เนี่ยแหละ เอาเป็นเกมนี่ พี่มังกรดีกว่าไหมพี่มังกรน่าจะเด็ดหรือเปล่า พี่มังกรสายไวกิ้งนะทุกคน ตารางการจ่าย scatter ก็เป็นรูปนี้เลย มา สาม เข้า สิบ free game แล้วก็ Y เป็นมังกรเนาะ แทนได้ทุกตัวเลยรวมถึง scatter เออ แล้วก็ทองคำจ่ายแพงสุดรูปอื่นตามนี้เลย งบวันนี้เอามา สี่ห้าศูนย์หนึ่ง นะ แล้วก็ bet รอบละ สี่สิบเนี่ยแหละ ยังไม่เปลี่ยนแล้วกัน สังเกตว่าเกมมันจะเปิดเทอร์โบไว้อยู่แล้วนะ ก็ปล่อยไปตามนั้นเลยทุกคน แต่ถ้าใครอยากเล่นแบบว่าไม่เปิดเทอร์โบก็ได้เหมือนกัน ก็ปิดเทอร์โบแล้วก็กระชากปกตินะ โอ้โห ลุ้นในตัวทองคำนี่แหละ เก้าสิบ ตัวจ่ายแพงนะ เออ วาย ลงมาช่วยหน่อย อ่า ได้อยู่ วายสวยอยู่ทุกคน สามสิบ แต่มันก็ไม่ค่อยต่อเนื่องเนาะ ก็ดูทรงไปก่อนทุกคนว่ามันจะมาแนวไหน อืม โอ้โห แล้วไปอยู่ตรงกลางด้วยนะตัววาย ถ้ามาซ้ายจะเด็ดขออัด auto เกือบ ร้อยยี่สิบสวย เอ้ย auto พร้อมกับเทอร์โบใช้โหมด combo นะทุกคน แล้วก็บางจังหวะจะกระชากไปด้วย เก้าสิบ แต่วายก็ยังไม่ค่อยถี่ เอ้ย โอ้ย scatter เริ่มมา จะมีหวังไหมอู้ ได้ สี่ร้อยแปดสิบ โอ้โห อืม scatter เริ่มมา สอง กระชากมือไปก่อน ไปสักพักแล้วมันยังไม่ได้ จะกลับไปเปิด auto อีกครั้งเนาะ อือหือ วาย จังหวะนี้ <laughs> ทำไมชอบมาลงตรงกลางเนาะเกมนี้ เออ มาตรงกลางก็ได้อยู่ สองร้อย ขอให้มากกว่า สี่สิบ แต่ถ้ามันไม่ต่อเนื่องกันได้หนักๆอย่างนี้ก็โอเค โอ้ เรียบร้อยจ้า จังหวะกระชากได้ จังหวะกระชากได้โดยปิดเทอร์โบนะ ไม่ต้องใช้ความเร็วกระตุ้นทุกคน อือหือ ทองคำ ได้อยู่ร้อยแปดสิบ โอ้ย ได้แล้วเงียบเลย สามรอบสุดท้าย โอ้ย วายไปลงทำไมขวา เออ นั่นแหละสวย สี่ร้อยแปดสิบอีกแล้ว วันนี้ถูกโฉลกกับ เลขสี่แปดศูนย์นะทุกคน กำไรมาร้อยกว่า ก็ไปอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ มันน่าจะยังมีหวังหรือเปล่า มันยังไม่ถึงพันเลยอะ ขอกระชากต่อไปอีกหน่อย ถ้าเกิดว่าดูทรงแล้วจะไม่รอดนะในเบ็ดห้าสิบที่เราปรับขึ้น ก็จะเบรกนะจ๊ะทุกคน ไม่ไปต่อนะ ไม่ฝืนนะ ทุกครั้งที่เราปั่นเนี่ยมีความเสี่ยงเสมอ ขออัดเทอร์โบเข้าไปกระชากกระตุ้นนะ อุตส่าห์ทุ่มทุนไปต่อรอบสอง ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีแววเลยนะ เอ๋ย กระชากก็ไม่เข้า เทอร์โบก็ไม่มา อ่ะ auto ไปเลย ใช้โหมด combo นะ แต่ครั้งแรกที่เราเข้า free spin มันจะเป็นกระชากโดยไม่เปิดโหมดนะทุกคน ใครเคยเล่นเกมนี้บ้างอะ รู้สึกว่าเว็บเขาจะเอามาลงเป็นค่ายใหม่ด้วยเนาะ เออ เราก็มาลองดูสักหน่อย ไวกิ้งเนี่ยก็มีหลายค่ายแล้วก็หลายเกมนะทุกคน แต่ละสายก็จะมีความโหดต่างกันไป อืม มาทุกคนมันเริ่มไต่และตัว scatter เออเออเอ้ย เรียบร้อยจ้า โอ้โห เตรียมใจจะเกลือแล้วนะ โอ้ เต็มเต็ม วายช็อตนี้สวยมาก โอ้ สุดจัด สุดจัด พันหก โอ้โห อันนี้แค่เปิดตัวรอบเดียวนะจ๊ะ ดูดิมันจะต่อเนื่องไหม เออ อย่างเงี้ยมีแวว โอ้ มีแววแน่นอนทุกคน ขึ้นมาแล้ว เอ้ย ได้ ยี่สิบก็เอา นี่ถ้า scatter มันมาเบิ้ลอีกรอบนะทุกคน มีเฮแน่นอน อืมรอบสุดท้าย โอ้ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบจ้า กำไรมัน อืม สองพันกว่าหรือเปล่า เออ ใช้ได้ใช้ได้ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะ มันเดาทางไม่ถูกจริงๆเลยเนาะว่ามันจะมาแบบไหน อย่างรอบแรกเนี่ยมันมาแบบเราไม่เปิดโหมด แต่รอบสองมันมาแบบคอมโบนะทุกคน โอเค ขอไม่ไปต่อเลยกันเนาะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยละกัน ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย